อัปเดต Box Office นะครับ หนังที่ทำรายได้ 3 อันดับแรกนะครับ นั่นก็คือเป็นหนังไทยหมดเลยโถอันดับ 1 ได้ไป 39 ล้าน รวมรายได้นะครับ ก็คือ 52 ล้าน คนไปโหวตนะ ให้คะแนน 9.8 แปลว่าสนุกจริงๆ หนังอันดับหนึ่งก็คือหนังเรื่องอนงค์ เป็นหนังผีนะ เป็นการพลิกบทบาทครั้งสำคัญ หนังน่าจะสนุก เพราะดูตัวอย่างแล้วน่าดู เป็นหนังผี เป็นแนว comedy ตลกขบขัน เหมาะกับช่วงนี้ ช่วงนี้คนคิดเครียดเยอะ ก็รายได้นะครับ 52 ล้าน ลุ้น 100 ล้านนะ ภายในสัปดาห์นี้น่าจะผ่านอยู่ หลานม่าครับทำรายได้รวมไปอยู่ที่ 316 ล้านนะใกล้ 500 นะ ช่วยกันลุ้นนิดนึง สัปดาห์นี้ทำไปได้รายได้อยู่ที่ 8.3 ล้านครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเราเพิ่งไปดูมาเอง เธอ for Cash ครับ รายได้รวมอยู่ที่ 17 ล้านนะ รายได้สัปดาห์นี้ทำไป 3.3 ล้านครับ ต้องบอกว่าเธอ for Cash สนุกนะ แต่อย่างที่บอกว่าหนัง part หลังอาจจะดราม่านิดหนึ่ง อาจจะคิดเครียดหน่อย แต่เบื้องต้นก็สนุกดี เป็นหนัง feel good ดูเรื่อยๆ แต่อนงค์นะทางน่าจะตอบโจทย์นะ คนชอบดูหนังตลกหนังผี อ่ะ เดี๋ยวสัปดาห์นี้จะแวะไปดูอนงค์นิดนึงนะ ใครดูหนังเรื่องไหน แล้วประทับจิตประทับใจอะไรบอกมาได้ แต่หลานม่าอาจจะไม่ได้กินเงินฉัน ฉันอยู่กับยายมาตั้งแต่เด็ก ฉันดูแล้วฉันจะดาวประมาณเดือนหนึ่งอะอยู่กับยายมาตั้งแต่เด็ก แล้วหนังเนี่ย ถ้าเกี่ยวกับคนแก่สุนัขหมาอะไรอย่างเงี้ย จะหลีกเลี่ยงไม่ดู นอยนอยเกินแต่ผีดูได้นี่ ลูกนี้ลูกอะไรนี่เธอ for Cash นี่สนุกไปดูได้ไม่ดาว อ่ะโอเค ใครชอบหนังเรื่องอะไรแล้วก็แนะนำผมได้นะ เดี๋ยวจะลองไปดูแล้วกลับมารีวิวให้ดูนะครับ